อช.กุยบุรีฮะ ขอบคุณครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเข้ามาในเขตอุทยานแล้วนะครับ เราจะไปจุด บริการนักท่องเที่ยวเพื่อ ปั๊มสแตมป์ไหนดูสแตมป์อะไรอันไหนอ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ว่ามีจุดกางเต็นท์อะไรตรงไหนยังไงอ๋อนั่นน่ะ
อืม
คนฝรั่งน่ะ
อืม
เยอะเลย เราไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อ ไปลงทะเบียน ดีครับ
แล้วอันนี้
โอเคครับผมแล้วปกติชมช้างนี่เขาไปชมตอนไหนอะพี่ติดต่อตรงนี้ใช่ป่ะต้องตั้งเจ้าหน้าที่ไป เขาไปชมกี่ชั่วโมง เขาพาเที่ยว ไปต้องไปช่วยอาบีกางเต็นท์ก่อนสิ ไป เนี่ยฮะตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จสับเรียบร้อยละ ปล่อยตะกี้ฝนตกปล่อยๆฮะ ตอนนี้เด็กยีจะทำอะไรฮะ
สาธิตวิธีการทำ
ประเดี๋ยวไฟจะติดเหรอ
ไม่รู้
อย่างนี้เหรอ ว้าว เห็นตรงนี้กำลังอยู่ในเปลโอ้ยมีคนหรือเปล่าจ๊ะ ขอเปิดหน่อยนะ ได้ปลาเยอะไหมพี่ นี่ฮะ แหม รอดหลายวันเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนยี
กำลังจะไปดูช้าง อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง
เออใช่
ส่องได้ไกลเอ้ย ยังไม่ได้เปิด
ต้องส่องทางไกลด้วยใช่ป่ะยี
อันไหนมันส่องได้ไกลมากอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปกัน
รู้สึกว่าการปรับอัน
เดินไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
นั่งรถ คันนี้ครับ ยี เห็นอะไรบ้างยัง
ยังไม่ได้ส่อง
ไม่ได้ส่องเหรอ นั่งรถฮะเป็นรถของบริการนักท่องเที่ยว
เห็นแล้ว
นั่งเปิดประทุนอย่างเงี้ยฮะไปแล้วไปที่จุด
ไม่เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ชมสัตว์ต่างๆฮะปีนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่
เห็นผี
อ่า969ตารางกิโลเมตร
ราว969 ตารางกิโลเมตร
ครับแต่ถ้าว่าที่เราเข้าชมอย่างเดียวก็10,000กว่าไร่
10,000 กว่าไร่ และสัตว์ที่มีอยู่ในนี้หลักๆก็คือช้างกับกระทิง
ครับสองอย่างครับที่
เขาเคยสำรวจไหมช้างมีกี่ตัวทั้งหมดของกุยบุรี
ช้างนะครับช้าง
ฝนตก
239กระทิงล่ะ
กระทิงตอนนี้ตกอยู่300ได้
300ใช่ป่ะ เสือโคร่งอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ป่ะ
ครับเสือโคร่งไม่มี
ไม่มีใช่ป่ะ จุดชมสัตว์จุดที่หนึ่งฮะ นี่ฮะโป่งสลัดได นะฮะแต่กี้เห็นมีช้างอยู่ฝั่งนู้นไกลๆนู่นนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ตะกี้ก็มีกระทิงฝูงหนึ่งนู่น เนี่ยฮะมีช้างตัวหนึ่งออกมา
เห็น สีน้ำตาล
เห็นเหรอยี
เห็นตัวสีน้ำตาล
อาบิว่าแมวนั่นน่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เอ๊ะ เห็นปะ ว้าว ไหนอะ
เดี๋ยวกล้องมันเป็นอะไรอ่ะ
นู่นนะฮะมีไก่ๆนู่นตัวหนึ่ง กำลังจะเดินไปดูกระทิงฮะ ตรงนั้นจะเป็น มีเยอะเลยนู่น ฝูงกระทิงเยอะเลย โอ้กำลังไป เอากล้องส่องทางไกลแล้วก็มาแปะกับโทรศัพท์ กลับมาแล้วจบแล้วฮะทริป ของ ชมช้างป่าและก็กระทิง ใช้เวลาโดยประมาณ 3 ชั่วโมงนะฮะ 2 ชั่วโมงกว่าๆ3 ชั่วโมงประมาณนั้นนะฮะ